สวัสดีครับวันนี้ช่องมีเรื่องผีมีเรื่องราวสยองขวัญสั่นประสาทมาให้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรน่ากลัวแค่ไหนไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับก่อนจะไปรับชมรับฟังผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมีเรื่องผีด้วยนะครับ เรื่องคืนสยองวันสงกรานต์เดือนเมษายนกลับมาอีกครั้งพร้อมเสียงหัวเราะและเสียงน้ำสาดที่ดังไปทั่วหมู่บ้านหนองระหงที่นี่คือบ้านเกิดของกลุ่มวัยรุ่นห้าคนที่เติบโตมาด้วยกันก่อนจะแยกย้ายไปใช้ชีวิตในเมืองใหญ่เมื่อสงกรานต์มาถึงพวกเขาก็กลับมาอีกครั้งเพื่อรื้อฟื้นความทรงจำและเพื่อพบเจอกับบางสิ่งที่ไม่เคยลืมเลือน เฮ้ยเมฆมาถึงแล้วเหรอวะเสียงดิวตะโกนมาจากหน้าบ้านเมื่อเห็นเมฆลงจากรถสองแถว ถึงแล้วโวยคิดถึงพวกมึงชิบหายเมฆเดินตรงเข้ามากอดเพื่อนแน่นก่อนที่แป้งน้ำและต้นจะวิ่งเข้ามาสมทบ พวกเขานั่งล้อมวงหน้าบ้านคุยกันถึงชีวิตในกรุงเทพมหานครความเหนื่อยจากงานและความคิดถึงบ้านที่ไม่เคยจางหาย ปีนี้เราไปเล่นน้ำให้สุดเลยนะน้ำพูดตาเป็นประกาย แน่นอนไปยาวจนพระอาทิตย์ตกต้นพูดพร้อมยกแขนขึ้นอย่างฮึกเหิมเช้าวันถัดมาแสงแดดแรงกล้าแต่เต็มไปด้วยความสุขทุกคนแต่งตัวด้วยเสื้อลายดอกเตรียมถังน้ำปืนฉีดน้ำและแป้งเย็นไว้พร้อม เสียงดนตรีจากลำโพงพกพาดังขึ้นตลอดทางขบวนวัยรุ่นเดินตระเวนเล่นน้ำผ่านหน้าบ้านแต่ละหลังเด็กเล็กวิ่งเล่นไล่สาดน้ำเสียงหัวเราะลั่นทั่วซอย เฮ้ยดูนั่นดิป้าสำราญยังเอากะละมังออกมาสาดเลยดิวหัวเราะเอาน้ำเย็นนี่ไปกินหน่อยป้าสำราญตะโกนก่อนจะสาดน้ำเย็นเฉียบใส่พวกเขา ทุกคนหัวเราะจนท้องแข็งกลิ่นหอมของข้าวเหนียวหมูปิ้งลอยมาแต่จมูกความสุขของสงกรานต์ไม่มีอะไรมาแทนที่ได้ เย็นย่ำทุกคนกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วหอบหิ้วอาหารไปที่ริมแม่น้ำที่เคยเป็นสนามเล่นตอนเด็กๆลมเย็นพัดเอื่อยเสียงน้ำไหลเบาๆให้ความรู้สึกสงบอย่างประหลาด เหมือนเมื่อก่อนเลยว่าเมฆพูดพลางนั่งลงบนเสื่อ ใครจะไปเชื่อว่าเราจะกลับมานั่งตรงนี้อีกแป้งพูดน้ำเสียงแฝงความคิดถึง พวกเขานั่งกินไก่ย่างข้าวเหนียวและเหล้าขาวที่แอบซื้อมาจากร้านในหมู่บ้านพูดคุยกันถึงเรื่องในอดีต จำตอนมัธยมได้ไหมครูสมนึกแกยังสอนอยู่เปล่าวะดิวถามขึ้นพลางหัวเราะยังอยู่ดีแต่อย่าพูดเสียงดังเดี๋ยวแกโผล่มาด่าเอาเมฆแซว แล้วนางเดือนเพื่อนเราที่เคยนั่งหลังห้องกับเมฆน่ะยังจำได้ไหม แป้งถามจำได้สิแกย้ายไปอยู่ขอนแก่นแล้วไม่กลับมาอีกเลยน้ำพูดพลางถอนหายใจเบาๆแล้วร้านข้าวแกงเจ๊หอมยังเปิดอยู่ไหมอะต้นถามขึ้นอยู่แกงเขียวหวานหมูยังเด็ดเหมือนเดิม เมฆพูดตาโตโอ้ยคิดถึงจังว่าเมื่อก่อนกินข้าวแกงเจ๊หอมแทบทุกวันดิวพูดก่อนจะยกแก้วเหล้าขึ้น งั้นชนแก้วให้กับอดีตและเพื่อนๆที่ไม่ได้มาวันนี้ เมฆพูดทุกคนชนแก้วกันพร้อมเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม แต่บรรยากาศเริ่มเย็นขึ้นอย่างผิดปกติ เมื่อเหล้าเริ่มกริ่มเมฆลุกขึ้นแล้วพูด ไปว่ายน้ำกันอีกรอบไหม บ้าหรือเปล่ามืดแล้วนะ แป้งว่า กลัวอะไรล่ะ มีไฟฉายอยู่ เมฆพูดพลางวิ่งไปที่ริมน้ำ สุดท้ายทุกคนก็ลงเล่นน้ำเสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่นาน เฮ้ย ใครดึงขาฉันวะ ต้นร้องขึ้นอย่างตกใจก่อนจะรีบว่ายขึ้นฝั่ง ไม่มีใครดึงแกหรอกมั้ง ดิวพูดแต่สีหน้าเริ่มซีด ทันใดนั้นน้ำกรีดร้องเสียงดังลั่นทุกคนหันไปมองเห็นร่างเงาใต้ผิวน้ำ ร่างเด็กหญิงผมยาวลากตามน้ำ ไม่มีแขนขาใบหน้าซีดเผือดดวงตากลวงโบ ขึ้นจากน้ำเดี๋ยวนี้ เมฆตะโกนทุกคนพยายามตะเกียกตะกายขึ้นฝั่ง แป้งหยุดนิ่งก่อนจะหันกลับไปมอง เด็กหญิงในชุดเปียกโชกยืนอยู่กลางแม่น้ำ จ้องตรงมาที่เธอ มาเล่นกับหนู มาอยู่กับหนู เสียงแหบแห้งดังขึ้นจากทุกทิศทาง ไฟฉายดับพรึบ เสียงหัวเราะของเด็กหญิงเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆคล้ายกับก้องอยู่ในหัว วิ่ง อย่าหันกลับไปมอง เมฆตะโกน พวกเขาวิ่งไม่คิดชีวิตไม่ทันจะหยิบของเสื่อถูกทิ้งไว้ร่างกายสั่นเทาด้วยความกลัว พวกเขานอนไม่หลับทั้งคืนเสียงหัวเราะเด็กยังคงแว่วอยู่ข้างหู ต้นบอก ว่าเห็นเงาคนยืนอยู่หลังบ้านตอนตีสอง เช้าวันถัดมาพวกเขากลับไปที่แม่น้ำอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวเสื่อยังอยู่ที่เดิม แต่เต็มไปด้วยรอยมือเล็กๆเปื้อนโคลนวางทับกันไปทั่ว ไอมีใครกล้าเอากลับ หลวงพี่ซึ่งเป็นพี่ชายของดิวรู้เรื่องนี้จากโยมแม่ในตอนที่บิณฑบาตเมื่อเช้า จึงให้เด็กวัดมาตามดิวและเพื่อนๆไปที่วัดแล้วเสกน้ำมนต์ให้ทุกคนเพื่อปัดรังควาน แถวแม่น้ำตรงนั้นไม่มีใครไปหาปลาหรือเล่นน้ำตั้งหลายปีมาแล้ว หลวงพี่บอก มีเด็กจมน้ำตายที่นั่นทุกปีจนทุกวันนี้วิญญาณก็ไม่ไปไหน ดิวเมฆต้นน้ำและแป้งขนลุกพร้อมกัน เอาละเรื่องมันจบไปแล้วไม่มีใครเป็นอะไร แยกย้ายได้ ผองเพื่อนทั้งห้ากราบลาหลวงพี่แล้วเดินออกมาจากวัด เออแล้วเราจะไปไหนกันดีทีนี้ แป้งถาม ก็ต้องไปเล่นสงกรานต์ต่อนะสิอุตส่าห์ได้หยุดตั้งหลายวันไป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 หาสาดน้ำกันดีกว่า ต้นเอ่ย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องคืนสยองวันสงกรานต์ หากคุณชอบอย่าลืมกดติดตามช่องมีเรื่องผีไว้ด้วยนะครับ เรามีคลิปใหม่ทุกวันสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ